สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตการเฮ็ดดอกทุเรียนครับปีนี้ ปีนี้ถือว่า ทำดอกยากมากครับพี่น้อง สูตรอัดลูกค้า เอฟ ซี ว่าสูตรอัดก็แล้ว หายอิ่มหิวแล้วก็แล้วครับ การกระแทกน้ำ ปีนี้ แถว อำเภอน้ำยืนตำบลบุเปือยจังหวัดอุบลเฮานี่ กระแทกน้ำบ่ได้ผลนะครับพี่น้องปีนี้ สู่ให้หน่อยบ่ได้ครับ ให้ไปเรื่อยๆครับ ให้น้อยแต่ให้บ่อยให้น้อยสิบนาที สองสามวันให้ครั้งหนึ่งครับสีมาแบบนี้เลยครับพี่น้อง รุ่นได้กระแทกน้ำได้ อยู่นี่บ่ได้กระแทกน้ำจักครั้งเลยครับพี่น้องนี่ เริ่มเริ่มสำหรับต้นนี้เริ่มมาให้สี่สิบนาทีครับเว้นวันนี่ครับบ่ได้กระแทกครับ แต่น้อยๆมากกับโซ่ยมาเรื่อยๆสิบนาที สองสามวันครั้งหนึ่งครับสูตรนี้ บ่ได้ลงสารนะครับพี่น้องบอกไปก่อนเฮ็ดธรรมดาครับ ตักโศก มีรุ่นนี้ให้น้ำได้เต็มที่ครับพี่น้องอ่า มาให้น้ำได้เต็มที่ครับพี่น้องนี่รุ่นนี้ให้น้ำได้เต็มที่ นี่ครับดอกมาขนาดนี้ยังไม่ได้กระแทกน้ำเลยนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไม่ได้กระแทกน้ำนะให้สิบห้านาทีครับสองสามวัน ให้รอกิ่งที่ยังไม่มาครับ จะจะเอาทุกกิ่งให้ได้เนี่ยก็ต้องให้น้ำรอเนี่ย บางกิ่งก็เริ่มมานี่ครับ ก็ให้สิบห้านาที ระบบสปริงเกอร์ ให้สองหัวครับทั้งหมดมีสี่หัวแต่ปิดไว้สองหัวให้สองหัวครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้ว ที่จริงนะ ถ้ามันรุ่นนี้มาทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องอัดน้ำได้แต่มันมาไม่ครบกิ่งไงครับบางกิ่งก็ยังไม่มาก็ต้องรอ เพราะว่า ต้นนี้รุ่นนี้จะเอารุ่นเดียวกันครับรุ่นไหนที่มีเยอะๆก็จะเอารุ่นนั้นรุ่นเดียวครับไม่ได้เอาหมดทุกรุ่นในต้นเดียวกัน ถึงจะออกมาแล้วเวลานั้นแล้วก็สอยทิ้งครับเนี่ย ไม่ได้เอาหมดทุกรุ่นนะครับ ปีนี้ มาอัปเดตกับเกี่ยวเกี่ยวกับการให้น้ำครับ สังเกตดูก็ได้ครับใครให้น้ำ เยอะๆครับนี่นี่แบบนี้แบบนี้เขาเรียกแบบนี้นะ นี่นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ตะปูตะปานะ กล้องอาจจะไม่ชัดนี่นี่นี่เขาเรียก ตะปูตะปาครับ นี่ถ้ารุ่นนี้ อัดน้ำเป็นเรื่องเลยครับยุบไปเลย ครับยุบไปเลยนะรุ่นนี้ยุบไปเลยนะ รุ่นนี้ก็จะออกมาเรื่อยๆถึงให้สิบนาทีรุ่นนี้ก็โตครับ ให้น้อยครับ อยู่นี่ไม่เคย ให้น้ำ เยอะครับ รอบแรก หยุดสิบแปดวันครับ บอกไว้ก่อน ความชื้นเยอะ สิบแปดวันมาให้สิบห้านาที แล้วก็อีกสี่วันให้สิบห้านาที ดอกไม่มา หยุดต่ออีกสิบสี่วันครับปีนี้ สำหรับสวน ร้านก้อยขมชมวิวครับ หยุดอีกสิบสี่วันเพิ่งมาให้น้ำวันนี้อีกสิบห้านาทีครับ เริ่มเริ่มมาครับแต่ปีนี้มายากจริงๆบอกตรงๆอืมแต่ไม่เคยกระแทกน้ำ นี่รุ่นนี้มันก็จะมานี่โซยน้ำไปเรื่อยๆ โซยสิบนาทีสองสามวันวันที่สามวันที่สี่ให้อีกสิบนาที จนกว่าดอกจะมาครบกิ่งครับพี่น้องปีนี้บอกตรงๆทำยาก ไม่รู้ว่าสวนอื่นทำง่ายกว่านี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับ ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนทำยากครับเนี่ย สำหรับต้นนี้ ถ้ามาแบบนี้เต็มต้นก็ให้ปุ๋ยได้ครับปีนี้ทำเป็นต้นไปครับ น่าจะทำ พร้อมกันยากมาก ไม่รู้นะสวนอื่นอาจจะทำง่ายเป็นรุ่นเดียวกันแต่สวนนี้ทำ ปีนี้รุ่นแรกได้มา รุ่นแรกได้มาห้าได้รุ่นแรกมาได้มาสี่ต้นครับรุ่นนี้สี่ต้น รุ่นที่สองกำลังเป็นตะปูตะปาครับ นี่ รุ่นที่สองกำลังเป็นตะปูตะปาเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม เรียกตะปูตะปาแบบนี้นี่ ถ้าพี่น้องเห็นแบบนี้ห้ามกระแทกน้ำเลยนะครับ เห็นโผล่มานิดนึงขาวๆนี่ห้ามกระแทกเด็ดขาด ถ้ากระแทกนะ แบบนี้ถ้ากระแทกน้ำนะเริ่มต้นใหม่ครับ ไปให้ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ เรียบร้อยครับ อยู่นี่ไม่เคยให้ถึงครึ่งชั่วโมงสักครั้งให้สิบห้านาทีแล้วก็หยุดสามวันสี่วันวันที่สี่ให้ ก็เริ่มมาครับ ถ้ารุ่นนี้ ไม่รู้นะสวนอื่นอาจจะกระแทกแกมาแต่สวนก้อยขมกระแทกไม่ไม่เคยกระแทกครับ ให้น้ำสิบห้านาทีเว้นสามวันแล้วก็มาให้อีกสิบนาที เว้นจนกว่าให้จนกว่า ดอกจะมาทุกกิ่งครับ ปีนี้ แต่ปีที่แล้วมันไม่เป็นอย่างนี้ ปีที่แล้วถ้ามาแบบนี้ ปีที่แล้วปีที่แล้วถ้ามาแบบนี้กระแทกน้ำปุ๊บจะมาหมดเลยแต่ปีนี้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นแบบปีที่แล้วก็ ให้น้ำ เอาครับเนี่ย โซยน้ำเอาให้สิบนาที เว้นสามวันวันที่สี่ให้อีกทีสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่ ความชุ่มชื้นของทุเรียนเราครับพี่น้อง แต่ปีนี้ บอกตรงๆว่า ถ้าใครทำดอกได้ก็ดีใจด้วยครับดีใจว่า ทำดอกมาก่อนจะดี ปีนี้ทุเรียนสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ยังไม่มาครบต้นเลยนะครับ บอกว่าทำยากทำดอกยากครับ แล้วก็ไม่ได้โสบสารด้วยครับ กักโศกธรรมดา ให้น้ำน้อยเอา ให้ไปเรื่อยๆ ให้จนกว่า ให้จนกว่าดอกจะมาทุกกิ่งครับ ถึงจะเพิ่มน้ำได้ จนเหยียดตีนหนู พอเหยียดตีนหนูแล้วก็ถ้ามาทุกกิ่งพร้อมแล้วก็ ดึงยอดครับ ใส่ปุ๋ย ปีนี้ใส่เป็นยูเรียครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ บวก สูตรเสมอครับ อินทรีย์เคมี ตองห้า ผสมกัน สามส่วน ปุ๋ยอินทรีย์สามส่วน ยูเรียส่วนหนึ่งครับ โรย แล้วก็ให้น้ำครับ ปีนี้จะดึงยอดแบบนี้ ปีที่แล้วใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด ปีนี้จะใช้เป็นยูเรียครับ ดึงยอด เพราะว่ากักโศกนานเหลือเกิน อ่า อืม ถ้าต้นไหนยังไม่มาก็ให้ไปเรื่อยๆครับ บางที แต่ละต้นมันจะมากิ่งสองกิ่งก็ไปก็ไปให้น้ำอัดเต็มที่เลย ที่เหลือก็ไม่มาแล้วครับ มันจะเป็นแบบนี้ ปีนี้ บางทีเห็นกิ่งสองกิ่งอัดน้ำปุ๊บ กิ่งที่ยังไม่มาก็ เงียบหายจ้อยเลยนะครับสำหรับ ทุเรียนเขต ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนนะครับ แต่ที่อื่นก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเต็มต้นไหม แต่ที่นี่จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ หลายๆสวนครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ มาอัปเดตกับการให้น้ำ อัดน้ำนี่ ยุบหมดเลยครับ แถวนี้ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ